ขั้นตอนการกรอกข้อมูลทรัพย์ ประเภทรถยนต์ ผู้ใช้ระบบ Maker ล็อกอินเข้าสู่ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ ให้ Maker คลิกเมนู จดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ เลือกเมนูย่อย บันทึกคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจค่ะ ท่านจะพบกับหน้าจอคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกัน หน้าจอลูกหนี้ หน้าจอผู้ให้หลักประกัน และหน้าจอผู้รับหลักประกัน ตามลำดับ โดยสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่ หน้าจอหลัก ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ ไปที่คู่มือสื่อการเรียนการสอน และไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ Maker ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ ท่านจะพบกับหน้าจอ ผู้บังคับหลักประกัน ไม่ต้องระบุผู้บังคับหลักประกัน เนื่องจากไม่ได้นำกิจการมาเป็นหลักประกันค่ะ จากนั้นให้ท่านคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ ท่านจะพบกับหน้าจอหลักทรัพย์ ให้ Maker เลือกข้อมูลหลักทรัพย์ เป็นประเภทรถยนต์ จากนั้นระบบจะแสดงหัวข้อรถยนต์ ให้ Maker คลิกเพิ่มรายการด้านขวามือของท่านค่ะ Maker สามารถเลือกรถยนต์ได้สองวิธีค่ะ วิธีแรกคือเพิ่มกลุ่มรถยนต์ โดยมูลค่าทรัพย์สิน และจำนวนเงินที่เป็นหลักประกัน ของกลุ่มจะเป็นตัวกำหนด มูลค่าทรัพย์สิน และจำนวนเงินที่เป็นหลักประกัน ของทรัพย์สินภายในกลุ่มค่ะ วิธีที่สองคือเพิ่มรถยนต์แบบแยกรถยนต์ค่ะ ซึ่งในที่นี้เราจะเลือกแบบเพิ่มรถยนต์แบบแยกรถยนต์ค่ะ ระบบจะแสดงรายละเอียดรถยนต์ จากนั้นให้ Maker กรอกรายละเอียดรถยนต์ที่ท่านนำมาเป็นหลักประกันค่ะ คลิกเลือกประเภทการมีทะเบียน กรณีเลือกประเภทไม่มีทะเบียน คลิกเลือกประเภทเอกสารอ้างอิง กรณีเลือกประเภทเอกสารอ้างอิงอื่นๆ ให้ระบุประเภทเอกสารอ้างอิง กรณีอื่นๆด้วยค่ะ คลิกเลือกชนิด สแลชประเภทรถยนต์ กรอกยี่ห้อ กรอกเลขตัวถัง กรอกเลขเครื่องยนต์ค่ะ จากนั้นกรอกมูลค่าตามสกุลเงิน ทั้งมูลค่าทรัพย์สิน และจำนวนเงินที่เป็นหลักประกัน หากอัตราแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินบาท ช่วงอัตราแลกเปลี่ยนจะเท่ากับ หนึ่ง บาทค่ะ ถ้าเลือกสกุลเงินอื่น จะต้องระบุอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ จากนั้นให้ท่านนำเมาส์คลิกที่ว่างหนึ่งครั้ง และระบุอัตราแลกเปลี่ยน ณ วันที่ของมูลค่าทรัพย์สิน โดยคลิกที่ไอคอนปฏิทิน ด้านขวามือของท่านค่ะ จะเห็นได้ว่ามูลค่าทรัพย์สิน ในช่องมูลค่าตามสกุลเงิน และช่องมูลค่าทรัพย์สิน จะต้องมีมูลค่าเท่ากันค่ะ และจำนวนเงินที่เป็นหลักประกัน ในช่องมูลค่าตามสกุลเงิน และช่องจำนวนเงินที่เป็นหลักประกัน จะต้องมีมูลค่าเท่ากันค่ะ จากนั้นให้ Maker เลือกข้อมูลเจ้าของทรัพย์สิน โดยคลิกเพิ่มรายการด้านขวามือของท่านค่ะ คลิกเลือกเจ้าของทรัพย์สิน และคลิกบันทึก ให้ Maker ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง จากนั้นคลิกบันทึกและคลิกตกลง เพื่อยืนยันการทำรายการอีกครั้งค่ะ และคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ ท่านจะพบกับหน้าจอหนี้ที่ประกันการชำระ หน้าจอเหตุบังคับหลักประกัน และหน้าจอผู้ชำระค่าธรรมเนียมตามลำดับ ท่านสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่ หน้าจอหลัก ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ คู่มือการเรียนการสอน และไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ Maker ได้เลยค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว และ Maker ได้ยืนยันการทำรายการ ส่งคำขอให้ Checker ตรวจสอบแล้ว จากนั้นให้ Checker ล็อกอินเข้าสู่ระบบ จดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ เพื่อตรวจสอบคำขอที่ Maker ส่งคำขอมาให้ตรวจสอบค่ะ ท่านสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่ หน้าจอหลัก ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ คู่มือการเรียนการสอน และไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ Checker ได้เลยค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการทำคำขอของระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ ประเภทรถยนต์ค่ะ